สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องตัวประกอบ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สิบสี่ ครู่เดียว ประตูศิลาของห้องฝึกตนก็เปิดออกช้าๆ หลิวเทียนฉีที่มีใบหน้ายิ้มแย้มเดินออกมา เทียนฉี เฉียวรุ่ยเห็นหลิวเทียนฉีออกมาก็เข้าไปรับเป็นคนแรก ฉีเอ๋อ หลิวเหอที่เห็นก็เข้าไปรับเช่นกัน ท่านพ่อ หลิวเทียนฉีค้อมศีรษะก้มต่ำ คำนับหลิวเหอหนึ่งครั้ง อืมดี เป็นลูกที่ดีของข้าจริงเชียว หลิวเหอพยักหน้าหลายหน ตบไหล่บุตรชายอย่างพ่อพ่อพอใจ เทียนฉี เจ้าไร้กาจนักเชียว อายุสิบแปดก็เลื่อนเป็นระดับสร้างหลักฐานแล้ว เฉียวรุ่ยยิ้มพลางมองคนรัก คล้ายจะตื่นเต้นเสียยิ่งกว่าเขาที่เลื่อนระดับเองเสียอีก เสี่ยวรุ่ย หลิวเทียนฉีมองคนรักที่ไม่ได้พบหน้ากันมาสามเดือน มุมปากประดับยิ้มน้อยๆ เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน เขายื่นมือไปจับมือของเฉียวรุ่ยไว้ทันที ถูกหลิวเทียนฉีจับมือต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้ เฉียวรุ่ยพลันหน้าแดงขึ้น รีบร้อนหดมือกลับ ฉีเอ๋อ เจ้าเยี่ยมมาก เป็นชายหนุ่มผู้ยอดเยี่ยมของตระกูลหลิวจริงๆ แล้ว หลิวเจียงก้าวเข้ามาแสดงความยินดีกับอีกฝ่าย ขอบคุณท่านลุงใหญ่ ชมข้าเกินไปแล้ว ท่านลุงรอง พี่สาม พี่สี่ พี่ห้า เมื่อเห็นคนอื่น หลิวเทียนฉีก็ทักทายทุกคนอย่างมีมารยาท หลิวไห่ผู้เอ เป็นลุงรองมองหลิวเทียนฉีทีหนึ่งแล้วกรอกตา ไม่พูดไม่จา ไม่เอ่ยแสดงความยินดีอะไรแต่ก็ไม่เสียดสีถักถาง ยินดีกับน้องเจ็ดที่เลื่อนเป็นระดับสร้างหลักฐาน หลิวซานเห็นเขาเลื่อนระดับสำเร็จ ก็เอ่ยแสดงความยินดีเป็นคนต่อมา แปลกไปแล้ว น้องเจ็ดเพิ่งเลื่อนเป็นระดับสร้างหลักฐาน ทำไมนางรู้สึกว่าอำนาจบนร่างอีกฝ่าย แข็งแกร่งกว่าตนที่เป็นผู้ฝึกตน อยู่ระดับสร้างหลักฐานมาหนึ่งปีกว่าคนนี้กันนะ ขอบคุณพี่สามยิ่ง หลิวเทียนฉีค้อมศีรษะเอ่ยขอบคุณ ในใจคิด โชควาสนาครั้งนี้หากนางเอกได้ไป เช่นนั้นตอนนี้พลังของนาง ก็น่าจะเป็นระดับสร้างหลักฐานช่วงกลางแล้ว แต่น่าเสียดายนัก นางพลาดโชควาสนาไปแล้ว พลังจึงคงอยู่ที่ระดับสร้างหลักฐานช่วงต้น ยินดีกับน้องเจ็ดด้วย แม้ไม่ยินดี แต่หลิวซือยังคงเอ่ยแสดงความยินดีอย่างใจกว้าง ขอบคุณพี่สี่ยิ่ง หลิวซือผู้นี้ งอได้ยืดได้จริงๆหนอ เฮ้อ หลิวอูกรอกตาแค่นเสียงทีหนึ่ง ไม่เอ่ยสิ่งใด นางไม่มีทางแสดงความยินดีกับขยะหรอก ชีเอ๋อ เจ้าเก็บตัวฝึกฝนมาหลายวันคงเหนื่อยแล้ว รีบกลับไปพักผ่อนเถิด วันหลังท่านลุงใหญ่จะจัดงานเลี้ยงฉลองให้ ขอบคุณท่านลุงใหญ่ยิ่ง วิชาเสแสร้งเช่นนี้ หลิว เจียงยังคงเก่งกว่าอยู่บ้างล่ะนะ เมื่อกลับมาถึงในเรือน หลิวเหอยิ้ม มองบุตรชายที่นั่งอยู่ด้านข้าง ลูกชายพ่อเพิ่งเป็นระดับสร้างหลักฐาน ทำไมพ่อรู้สึกว่าพลังของเจ้าคงที่ปานนี้เล่า สภาพไม่เหมือนเพิ่งเลื่อนระดับเลยนะ แปลก ตามหลักแล้วผู้ฝึกตนที่เพิ่งเป็นระดับสร้างหลักฐาน พลังจะผันผวนไม่คงที่เท่าใดนัก แต่พลังของบุตรชายคล้ายคงที่ผิดปกติ เหมือนกับว่าเป็นผู้ฝึกตนระดับสร้างหลักฐานมาปีกว่าแล้ว ฮ่าฮ่า อาจเป็นเพราะข้าใช้สมบัติวิเศษ ศิลาทิพย์และโอสถสร้างหลักฐาน คงใช้ของวิเศษมากกระมังขอรับ น้ำพุบรรณมาศหนึ่งบ่อ หญ้าบรรณมาศสมุนไพรทิพย์ขั้นสามหนึ่งต้น ผนวกกับศิลาทิพย์ห้าหมื่นก้อนและโอสถสร้างหลักฐานหนึ่งเม็ด ดูดกลืนสิ่งของดีๆมากมายเช่นนี้ หลิวเทียนฉีไม่เพียงขึ้นระดับสร้างหลักฐานอย่างราบรื่นผิดปกติ หลังขึ้นระดับแล้วพลังยังคงที่กว่าผู้อื่นอยู่มากกว่าด้วย อืม ก็มีเหตุผล ลูกชายพ่อหลายวันนี้เก็บตัวฝึกฝนลำบากจริงๆ รีบกลับห้องพักผ่อนหน่อยเถิด ท่านพ่อ ลูกไม่เหนื่อยเลย ตอนนี้ลูกระดับสร้างหลักฐานแล้ว อยากร่ำเรียนยันขั้นสามกับท่าน หลิวเทียนฉีส่ายศีรษะเอ่ยตอบ ไม่ได้ เพิ่งขึ้นระดับสร้างหลักฐาน อย่างไรก็ต้องพักผ่อน สักสิบวันถึงครึ่งเดือน มีที่ไหนหลังขึ้นระดับสร้างหลักฐานก็ร่ำเรียนวิชายันเลยเล่า ช่างไม่ดีต่อพลังวิญญาณยิ่งนัก หลิวเหอส่ายศีรษะไม่ตกลง ฮ่าฮ่า อย่างนั้นก็ได้ขอรับ ลูกจะกลับไปพักผ่อนสักหลายวัน ผ่านไปสองสามวันจะมาขอให้ท่านพ่อสอนวิชายันให้ หลิวเทียนฉีทราบว่าบิดารักตนที่สุด ไม่มีทางสอนวิชายันให้ตอนนี้เด็ดขาดจึงได้แต่ยอมจำนน ไปเถิด พักผ่อนให้ดี ผ่านไปสักหลายวันก่อน พ่อค่อยสอนเจ้าวาดอักขรยันขั้นสาม ขอรับ ลูกขอตัว หลิวเทียนฉีลุกขึ้นคำนับ เอ่ยลา เฉียวรุ่ยเห็นเทียนฉีจะไปก็รีบลุกขึ้นด้วย ท่านอาหลิว ข้ากลับก่อนนะขอรับ ไปเถอะ หลิวเหอรู้ว่าในใจเฉียวรุ่ยคิดถึงเทียนฉี จึงไม่อยากรั้งอีกฝ่ายไว้นาน ขอรับ เฉียวรุ่ยพยักหน้าแล้วออกจากโถงรับแขกไปด้วยกัน หลิวเทียนฉีผินหน้ามองเฉียวรุ่ยที่ออกมากับตน จูงมืออีกฝ่ายขึ้นมาจับเบาๆ เฉียวรุ่ยก้มหน้า มองมือทั้งสองที่จับจูงอยู่ก็หน้าแดงเล็กน้อย แต่ครั้งนี้เขาไม่สลัดหนี ปล่อยให้อีกฝ่ายจับจูงตามใจอยู่เงียบๆหลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยจูงมือ เดินเข้าไปในห้องของเฉียวรุ่ยด้วยกัน เฉียวรุ่ยมองหลิวเทียนฉีปล่อยมือตนเบาๆหลังปิดประตูห้องเรียบร้อย แปะยัด นอวิเศษสามแผ่นที่ประตู เขากระพริบตาปริบๆด้วยความฉงน เทียนฉี ทำไมเจ้าต้องแปะยันวิเศษบนประตูด้วยล่ะ พวกนั้นล้วนเป็นยันขั้นสอง หนึ่งแผ่นใช้ศิลาทิพย์ตั้งสองสามร้อยก้อนเชียวนะ ช่างแพงนัก ได้ยินคำถาม หลิวเทียนฉีก็ผินหน้ามองอีกฝ่าย เฉียวรุ่ยสบสายตาที่ร้อนแรงประหนึ่งเปลวเพลิง ของคนรักก็อ้าปากตะลึงอยู่กับที่ หลิวเทียนฉีเอื้อมมือโอบเอวคนรักเข้ามาในอ้อมแขนตน แล้วหมุนตัวทีหนึ่งกดร่างลงกับบานประตู เทียน เทียนฉี เฉียวรุ่ยจ้องใบหน้าที่ใกล้เพียงเอื้อมมือ ร้องเรียกเบาๆ เสี่ยวรุ่ย ข้าคิดถึงเจ้า หลิวเทียนฉีก้มหน้าจูบริมฝีปากน้อยอย่างแผ่วเบา อืม ข้าก็คิดถึงเจ้า เฉียวรุ่ยผงกศีรษะ เอ่ยทั้งใบหน้าแดงก่ำ สามเดือนนี้เทียนฉีเก็บตัวฝึกฝนอยู่ตลอด ตนอยู่ในจวนคนเดียวน่าเบื่อยิ่งนัก ทุกวันล้วนคิดว่าเมื่อไรเทียนฉีถึงจะออกมากันนะ ได้ยินเข้า หลิวเทียนฉีก็ประคองใบหน้าคนรักขึ้นมาจูบบนกลีบปากอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่จูบผิวเผิน แต่เป็นจูบดูดดื่มยาวนานอันร้อนแรง อืออือ เฉียวรุ่ยถูกจูบจนเคลิบเคลิ้ม รู้สึกว่าลิ้นกับริมฝีปากของอีกฝ่าย คล้ายมีมนต์วิเศษอันไร้ที่สิ้นสุด ถูกบุรุษจุมพิษเช่นนี้ ร่างกายก็อ่อนยวบไป ร้อเรี่ยวแรงอย่างสิ้นเชิง เห็นร่างที่อ่อนแรงในอ้อมแขน หลิวเทียนฉีก็ก้มลงจุมพิษแผ่วเบาบนลำคองามได้รูป อืม อืม เฉียวรุ่ยจับเสื้ออีกฝ่ายไว้แน่น รู้สึกว่าร่างกายตนเหลวจนใกล้จะกลายเป็นน้ำแอ่งหนึ่งแล้ว หากไม่ได้พิงอ้อมแขนบุรุษอยู่ คงล้มลงไปเป็นแน่ เฉียวรุ่ย หลิวเทียนฉีเรียกชื่อเบาๆ จูบริมฝีปากพลางกอดเอวคนรัก ยกอุ้มเข้าห้องด้านใน เฉียวรุ่ยนอนตะแคงอยู่บนเตียง มองบุรุษลูบไล้แก้มตนอย่างแผ่วเบาด้วยแววตาหลงไหล หน้ายิ่งแดงขึ้น เทียนฉี เจ้า เจ้าต้องการ ต้องการ ต้องการจะ ร่วมรักสองพยางค์ติดอยู่ในลำคอ เฉียวรุ่ยเขินอายจนพูดไม่ออก ใช่ ข้าต้องการ ต้องการตัวเจ้า ต้องการหัวใจเจ้า ต้องการให้ทุกสิ่งของเจ้าเป็นของข้าทั้งหมด หลิวเทียนฉีโอบคนรักเข้ามาในอ้อมแขน จุมพิษริมฝีปากบางเบาอีกครั้ง เจ้า เจ้าต้องการมากนักสินะ เฉียวรุ่ยได้คำตอบที่คาดไม่ถึงก็กระพริบตาปริบๆ ใช่ ข้าเป็นคนใจละโมบ หากต้องการอะไร เช่นนั้นก็ต้องได้มาทั้งหมด หลิวเทียนฉีลูบใบหน้าน้อยพลางกล่าวเสียงกระซิบ ชีวิตก่อนหลิวเทียนฉีไม่เคยมีความรัก ประการแรกเพราะเขาเป็นมือสังหาร ไม่อาจมีความรู้สึกรักใครได้ ประการที่สอง เขาไม่เคยพบใครสักคนที่คู่ควรให้รัก ผิดกับชีวิตนี้ เขาได้พบกับเฉียวรุ่ยแล้ว พบคนที่ทำให้เขาคะนึงหาถึงสองชาติ เขาจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไรเล่า เจ้า เจ้านี่เผด็จการจริงนะ เฉียวรุ่ยกระพริบตาปริบๆ ทำอันใดไม่ถูก เพิ่งค้นพบว่าที่แท้คู่มั่นตนเป็นผู้ชายชอบยึดครองเป็นเจ้าของ เขาสัมผัสได้ถึงความปรารถนาอันแรงกล้า ความรัก ความหลงใหลและความยึดติดอันลึกซึ้งที่บุรุษมีต่อตน ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ข้ามีโอกาสได้ทุกสิ่งของเจ้าหรือเปล่า หลิวเทียนฉีมองเข้าไปในดวงตา ของเฉียวรุ่ยพลางเอ่ยถามอย่างเสน่หา เจ้า เจ้าคิดว่าไงล่ะ เฉียวรุ่ยเอียงอายหลบสายตา ย้อนถามกลับอย่างเคอะเขิน หลิวเทียนฉีเห็นท่าทางน่ารักนั่นก็รีบเข้าไปจุมพิต เทียนฉี หลังจูบที่หนึ่ง เฉียวรุ่ยก็ระทวยอยู่ใต้ร่าง เสี่ยวรุ่ย ข้าต้องการเจ้า ได้ไหม เสียงของเทียนฉีแหบพร่านิดๆ เผยความปรารถนาเด่นชัดอยู่ใกล้ใบหู เสียงที่ใกล้ช่างเร้าอารมณ์และมีเสน่ห์ยิ่งนัก ลำคอและใบหูพลันแดงขึ้นทันที ทำไม ทำไมถามเรื่องนี้เล่า เฉียวรุ่ยถลึงตาค้อนใส่ทีหนึ่ง รู้สึกว่าอีกฝ่ายจงใจแกล้ง ต้องถามสิ หากเจ้าไม่ยินยอม ข้าจะบังคับเจ้าได้อย่างไร หลิวเทียนฉีจูบใบหน้าเฉียวรุ่ยเบาๆ พูดเหมือนเป็นเรื่องสมควร แต่ แต่พวกเราเคย พูดถึงตรงนี้เฉียวรุ่ยก็กัดริมฝีปาก อายจนไม่ยินดีที่จะเอ่ยเพิ่ม นั่นไม่เหมือนกัน ครั้งก่อนเป็นเพราะเจ้าต้องพิษ พวกเราจึงไม่มีทางเลือกนอกจากอยู่ด้วยกัน แต่ครั้งนี้ ข้าอยากให้เจ้ายินยอมพร้อมใจ หลิวเทียนฉีมองเข้าไปในดวงตาคนรัก สายตาอ่อนโยนประหนึ่งสายน้ำ ถูกบุรุษจับจ้องอย่างนั้น เฉียวรุ่ยกัดริมฝีปากแน่นขึ้น อย่างเผลอไผล ถ้าเช่นนั้น หากข้าไม่ยินดีเล่า เฉียวรุ่ยกระพริบตา จงใจกลั่นแกล้งอีกฝ่าย ข้าจะรอเจ้า รอจนถึงวันที่เจ้ายินดี จะสิบปี ยี่สิบปี สามสิบปีหรือทั้งชีวิต ข้าก็จะรอ เทียนฉี ได้ยินบุรุษเอ่ยเช่นนี้ หัวใจของเฉียวรุ่ยเหลวโยบยาก กอดคออีกฝ่ายไว้ เริ่มจูบสเปะสปะ ฮ่าฮ่าหลิวเทียนฉีหัวเราะอย่างอ่อนใจแล้วชิงกลับมาเป็นฝ่ายนำ จูบริมฝีปากคนรักอีกครั้ง เจ้ายินดีไหม มองเข้าไปในดวงตาคนรัก มุ่งมั่นต้องการคำตอบไม่เลิก อืม เฉียวรุ่ยพยักหน้าอย่างอิงอาย พลางซุกเข้าไปในอ้อมแขนบุรุษอย่างขวยเขิน ฮ่าฮ่าหลิวเทียนฉีมองคนรักตัวน้อยที่เขินเช่นนี้ ก็ก้มศีรษะลงอย่างจนปัญญา งับริมฝีปากแดงของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว เที่ยงวัน ในวันต่อมา หลิวเทียนฉีลืมตาขึ้น มองคนรักที่ยังหลับสนิทอยู่ในอ้อมแขน จูบปลอยผมด้านข้างที่ร่วงลงมาของอีกฝ่ายอย่างแผ่วเบา ก่อนเผยรอยยิ้มพึงพอใจหาได้เปรียบ ในที่สุดเขาก็ได้คนผู้นี้มาครองแล้วสินะ ได้คนโง่ผู้นี้มาครองแล้วงั้นหรือ นึกถึงเฉียวรุ่ยผู้บ้าคลั่ง มอบความรักอย่างโง่งมในหนังสือเล่มนั้น แล้วมานึกถึงเฉียวรุ่ยผู้ตรงไปตรงมา เปิดเผยและชอบตนในอ้อมแขน เขาก็รู้สึกพอใจอย่างยิ่ง เขารู้ เขาหลงรักคนผู้นี้อย่างลึกซึ้งมานานแล้ว และเขาก็รู้ วันเวลาในอนาคตเขาจะยิ่งรักอีกฝ่ายมากขึ้นไปอีก เพียงแต่หัวใจเสี่ยวรุ่ยทำให้หลิวเทียนชีรู้สึกกังวล เพราะเขารู้ชัดว่าตนชอบและรักจริง แต่ความรู้สึกของเฉียวรุ่ยที่มีต่อเขา เกรงว่าคงซับซ้อนอยู่มากนัก แรกสุดคือการผูกมัด เขาเป็นผู้ชายคนแรกของเฉียวรุ่ย เมื่อพบกันในครั้งที่สองก็อยู่ในตำแหน่งนี้เสียแล้ว ในฐานะบุรุษสองเพศที่ปฏิบัติตามจารีต อย่างเข้มงวดมายาวนานนับปี แม้ปากบอกไม่สนใจ ไม่คิดแต่งงาน แต่เขามองออก ตอนที่เอ่ยถึงเรื่องนี้ เฉียวรุ่ยดีใจและประทับใจเป๊ะน้อยอย่างยิ่ง บางทีนี่คงเป็นการผูกมัดอย่างหนึ่งกระมัง เพราะกายเนื้อแนบชิดแล้ว จึงสมควรคิดว่าตนเป็นคนของอีกฝ่ายและอยู่ด้วยกัน หากไม่ใช่เพราะข้อผูกมัด เฉียวรุ่ยคงไม่มีทางกลับบ้านมากับตนอย่างว่าง่ายเป็นแน่ ถัดมาคือความประทับใจ ตนช่วยชีวิตเฉียวรุ่ยไว้กลายเป็นผู้มีพระคุณ อีกฝ่ายจึงขอบคุณจากใจ และยังมีความหวั่นไหวทางอารมณ์ บางอย่างในชะตาชีวิตที่ลำบากอีก เกิดมาถูกทอดทิ้งเป็นเด็กกำพร้า อายุหกขวบเสียแม่บุญธรรม พอเก้าขวบก็เสียพ่อบุญธรรมอีกคน จนสิบขวบกลายเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ กลับมาไร้ครอบครัวอีกครั้ง ภายใต้ใบหน้าดื้อรั้น หลังกำปั้นเหล็กอันแข็งแกร่งคงซ่อนหัวใจที่โหยหาความอบอุ่น โหยหาการถูกรัก และโหยหาการหลุดพ้นจากความเดียวดายมาตลอด และในเวลานี้ คนที่ยินดีที่จะรัก ยินดีฟังตนระบายพลันปรากฏอยู่เบื้องหน้า คอยดูแลอย่างถี่ถ้วน อาบน้ำสวมเสื้อผ้าให้ ซื้อของที่ชอบกับของอร่อยที่ไม่เคยลองทั้งหมด เอาอกเอาใจตนผู้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความโดดเดี่ยว จนรู้สึกเหมือนลอยขึ้นฟ้า เมื่อได้เผชิญหน้ากับคนอย่างเขา จึงเกิดความหวั่นไหวอย่างลึกซึ้ง อารมณ์สุดท้ายคือความรัก เป็นความรักที่เกิดขึ้นจากสามอารมณ์ก่อนหน้านี้ แม้ยังคงเบาบางยิ่ง อาจเพิ่งเป็นเพียงช่วงแตกหน่อ แต่หลิวเทียนฉีจะใส่ใจรดน้ำ ให้มันเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง กลายเป็นต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าให้ได้ อืม เฉียวรุ่ยขยับคอ ลืมตาสองข้างขึ้นเงียบๆ มองหลิวเทียนฉีที่อยู่ใกล้อย่างสลึมสลือ ที่รัก ตื่นแล้วหรือ หลิวเทียนฉีจูบใบหน้าของคนรักแล้วยิ้มพลางเอ่ยถาม เฉียวรุ่ยได้ยินคำเรียกขานตนก็หน้าแดง อย่า อย่าเรียกมั่วๆสิ คนอื่นจะได้ยินเข้า วางใจเถอะที่รัก ข้าแปะยันไว้ที่ประตูแล้ว ไม่มีใครเข้ามาได้ยินหรอก ได้ฟังเช่นนี้ เฉียวรุ่ยก็กระพริบตาปริบๆ เจ้าช่างเจ้าเล่ห์จริงเชียว ที่แท้ก็เตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่แรกหรือ เทียนฉีช่างคิดรอบคอบนัก เป็นอย่างไร เมื่อคืนสามีปรนนิบัติให้ ภรรยาพอใจไหม หลิวเทียนฉีหัวเราะ ถามชิดใบหู เฉียวรุ่ยได้ยินคำถามก็ยิ่งหน้าแดงหนัก นึกถึงเมื่อคืนที่เขาเรียก คำหนึ่งก็ที่รัก คำหนึ่งก็ภรรยาคนดี เรียกครั้งแล้วครั้งเล่าใกล้ใบหูตน พร่ำบอกความงามของเขา ความรักและความรู้สึกที่มีต่อตนไม่หยุด ถ้อยคำแสนอ่อนโยนและหวานเลี่ยนนั่น พอคิดขึ้นมา หัวใจพลันรู้สึกหวานประหนึ่งน้ำผึ้งกระปุกหนึ่งคว่ำ และเมื่อนึกถึงเขาที่พรมจูบตนตั้งแต่หัวจรดเท้า คิดถึงร่างกายตนที่ถูกอีกฝ่ายปฏิบัติอย่างทนุถนอม รักใคร่ป่านนั้น เฉียวรุ่ยยิ่งหน้าแดงหูแดงขึ้นไปอีก ว่ากันว่าร่างกายของบุรุษสองเพศไม่เหมือนสตรี ยามเข้าหอกับสามีส่วนใหญ่ล้วนทรมานจนไม่อาจบรรยาย แต่เทียนฉีกลับถนอมตนป่านนั้น ไม่เคยให้เขาต้องรู้สึกเจ็บปวดหรือไม่สบาย ช่างอ่อนโยน เอาใจใส่และทนุถนอมเช่นนี้ ทำให้ใจตนหวานชื่นและอิ่มเอมจริงๆ ตั้งแต่เล็กจนโตเขามีชีวิตมาสิบเก้าปี ไม่เคยรู้เลยว่าจะมีบุรุษคนหนึ่งรักเขาอย่างไร้ก้นบึ้ง ไร้เงื่อนไขจนเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นบุรุษสองเพศ ที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ได้ หลิวเทียนชีเห็นหน้าแดงก่ำของเฉียวรุ่ยก็หัวเราะก่อนจูบริมฝีปาก ภรรยาไม่พูด เช่นนั้นสามีถือว่ายอมรับแล้วนะ เมื่อได้ยิน เฉียวรุ่ยก็หน้าแดงขึ้น ชำเลืองมองหลิวเทียนฉี เทียนฉี เจ้า ใต้ฟ้านี้เจ้าเป็นคนที่ดีกับข้าที่สุด เจ้าเป็นภรรยาข้า ข้าย่อมดีต่อเจ้า ย่อมต้องเอาอกเอาใจและรักเจ้า อืม ข้า ข้าก็จะเอาอกเอาใจ รักเจ้าเช่นกัน เฉียวรุ่ยพยักหน้า เป็นฝ่ายเข้าไปกอดคอเขาไว้ ออกแรงกัดบนริมฝีปากอีกฝ่ายที่หนึ่ง ฮ่าฮ่า ทำไมเล่า หลิวเทียนฉีลูบเส้นผมของเฉียวรุ่ยอย่างหยอกเย้า เพราะเจ้า เจ้าเป็นสา เป็นสามีข้า เฉียวรุ่ยซุบศีรษะเข้าไปในอ้อมแขนของหลิวเทียนฉี เสียงยิ่งเบาลงทุกที แต่คำพูดนั่นหลิวเทียนฉียังคงได้ยิน ไม่ตกหล่นสักคำ ฮ่าฮ่า หลิวเทียนฉีหัวเราะอย่างพอใจ กอดคนในอ้อมแขนแน่นกว่าเดิม จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ